คนเกิดวันจันทร์ครับมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับสำหรับคุณนะครับก็เป็นการเจาะลึกโชคชะตาของคุณนะครับว่า ไพ่จักรวาลนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับชาววันจันทร์มาดูกันใครเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ ชาววันจันทร์ครับไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ คนวันจันทร์นะครับไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณ Chaos and Conflict ครับว้าว ถ้าชาววันจันทร์เนี่ยหมายเลข33ขึ้นมาเนาะมันคือการใช้ความคิดสร้างสรรค์การใช้ไอเดียการเปลี่ยนทิศทางการเปลี่ยนมุมมอง Chaos and Conflict เนี่ยคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้คุณอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรที่มัน conflict กับคุณนะครับเป็นความขัดแย้งกับคุณหรือ จักรวาลหรือไพ่กำลังบอกกับคุณว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นอะไรที่เหนือการควบคุมของคุณแล้วมันเกิดความทุกข์มันเกิดความไม่สบายใจเนี่ย มันคือสิ่งที่เข้ามาเพื่อให้คุณเรียนรู้ตื่นหรือหลุดเติบโตจากสถานการณ์ตรงนั้นบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีความขัดแย้งในตัวเองนะครับขัดแย้งกับความรู้สึกขัดแย้งกับ อารมณ์ของตัวเองนั่นก็คือคุณอาจจะกำลังเป็นทุกข์อยู่หรือคุณอาจจะกำลังควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างหรือสถานการณ์บางอย่างให้มันเป็นดั่งใจคุณนะครับหรือต้องการให้ มันสมบูรณ์ perfect อะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยไพ่กำลังจะบอกคุณครับว่านี่นะครับในโชคชะตาของคุณสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่มันคือการลอกคราบทางจิตวิญญาณของคุณหรือทำให้คุณ ได้ตื่นรู้ในดวงตัวเองนะครับก็ได้ดังนั้นในไพ่ใบนี้ขึ้นมาชาววันจันทร์ครับถ้าคุณเจอ ความโกลาหลในชีวิตหรือเจอเรื่องราวอะไรต่างๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณรู้ไว้ว่ามันคือสิ่งที่ทำให้คุณนะครับต้องเติบโต คุณจะเช็คได้อย่างไรว่าคุณจะผ่านบททดสอบที่คุณเจออยู่หรือเปล่าก็คือถ้าคุณยังมีความทุกข์ต่อเรื่องราวนั้นเดิมๆไม่ว่าจะเป็นเงินงานความรักนั่นแสดงว่าคุณยังต้องเจอบทเรียนนั้นอยู่บทเรียนตรงนี้มันอาจจะมาเพื่อให้คุณได้ตื่นรู้จริงๆก็ได้นะครับเดี๋ยวขอเดี๋ยวเพิ่มเติมหน่อย ว่าไพ่จักรวาลเนี่ยจะบอกอะไรกับคุณในโชคชะตาของคุณณช่วงนี้แล้วกันนะครับณช่วงนี้ ชาววันจันทร์ โชคชะตาของคุณครับ มี The Magician ครับ คุณควบคุมได้นะคุณควบคุมชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ มี Nine of Swords Two of Swords ครับเนี่ยครับเหมือนคุณแบบจริงๆแล้วเนี่ย คุณ มีพลังงานของจิตของคุณหรือความคิดของคุณหรือคุณเป็นคนสร้างชีวิตของตัวคุณเองแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนพลังงานของคุณทั้งหมดความคิดของคุณทั้งหมดเนี่ยมันไปจดจ่อที่อะไรครับ Two of Swords กับ Nine of Swords คือความเครียด การตัดสินใจนะครับ ความทุกข์บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการนอนไม่หลับ คิดเยอะคิดมากก่อนนอนอะไรแบบนั้นนะครับคือคิดไปซะหมดไพ่พลังงานดาบขึ้นมาชัดเจนมากๆนั่นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยคุณเจอเหตุการณ์คอนฟ lict กับตัวเอง อยู่ ตัดสินใจไม่ได้ ทั้งในเรื่องงานความสัมพันธ์จะไปต่อหรือหยุดดีนะครับหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆตรงไหนดี ไพ่ The Magician ขึ้นมาในไพ่ใบแรกเป็นไพ่พลังงานของตัวตนของคุณต้องบอกว่า เนี่ยตอนนี้เหมือนคุณน่ะอาจจะกำลังถูกเจอบททดสอบบางอย่างอยู่จากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามเพื่อให้คุณอะไรเพื่อให้คุณได้ ปลดล็อกพลังงานของคุณหรือตื่นรู้ว่า คุณ สิ่งที่คุณคิด ทั้งหมดที่มันเป็นความเครียดความทุกข์ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับ Ten of Wands คุณอยู่ในโหมดที่ ดูต้องการที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันเรียบร้อยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณเชื่อสิ่งที่คุณคิดหรือตามแผนการของคุณที่คุณมีแต่คุณต้องยืดหยุ่นหน่อยนะครับคุณต้องยืดหยุ่นในกระบวนการยืดหยุ่นในตัวเองด้วยครับ โชคชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าคุณเชื่อว่าโชคชะตาของคุณเกิดมาเพื่อทำงานหนักนะครับเกิดมาเพื่อแบกรับภาระเกิดมาเพื่อเจอสิ่งที่ไม่ดีคุณก็จะเจอสิ่งนั้นนะครับจริงๆเพราะอะไรเพราะคุณมีความสามารถในการใช้กฎแรงดึงดูดมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่กำลังจะบอกกับคุณครับว่าตอนนี้ในสถานการณ์เส้นทางของคุณเนี่ยมันมี Six of Wands ขึ้นมาคือความสำเร็จการเฉลิมฉลองนะครับเหมือนคุณต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับความสำเร็จความสมบูรณ์แบบในเรื่องราวอะไรก็ตามที่คุณทำเพื่อตัวเองหรือเพื่อได้รับการชื่นชมเพื่อได้รับการยินดีจากคนอื่นอะไรแบบนั้น ผมมองว่าในโชคชะตาของคุณเนี่ย มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาแน่นอนจากตัวคุณต้องบอกว่าจากตัวคุณ 100% เลยนะครับ Ace of Swords ครับมันคือการเปลี่ยนมุมมองใหม่เปลี่ยนทิศทางใหม่เปลี่ยนวิธีการทำใหม่หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือเปลี่ยนที่ความคิดของตัวคุณก่อน นะครับเพราะว่าไพ่ดาบขึ้นมาและไพ่ Eight of Swords เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของการเปลี่ยนมุมมองบางอย่างก็ได้ ใครที่กำลังศึกษาเรียนรู้นะครับหรือต้องการที่จะ ต้องการข่าวดีข่าวน่ายินดีนะครับเกี่ยวกับการงานหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยการตัดสินใจของคุณโดยการเชื่อตัวคุณเองเชื่อสัญชาตญาณของคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่คุณอาจจะต้องเชื่อใจ ดังนั้นชาววันจันทร์ครับโชคชะตาของคุณไพ่กำลังจะบอกคุณว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณที่มันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างสิ้นเชิงมันอาจจะเป็นสถานการณ์ความเครียดความคิดเยอะความคิดมากที่คุณต้องเจอแต่ถ้าคุณฟังเสียงตัวเองเชื่อใจตัวเองเส้นทางชีวิตของคุณต่อไปอะครับถึงแม้ว่ามันจะเจออุปสรรคมันจะเจอความยากลำบากหรืออะไรก็ตามคุณจะผ่านมันไปได้ผมเชื่อว่าไพ่ Six of Wands ขึ้นมามันคือเมื่อคุณเปลี่ยนในที่นี้มันเป็นอะไรก็ได้อะครับที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นแล้วคุณตัดสินใจโอเคฉันจะเปลี่ยนมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จหรือความมีชื่อเสียงหรือในเรื่องราวของหน้าที่การเติบโตทางการงานในธุรกิจบางอย่างของคุณก็ได้ดังนั้นผมมองว่า ไพ่ใบแรกที่มันเป็นไพ่ Oracle มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเจอมันอาจจะเป็นจากสิ่งที่คุณคิดก็ได้ว่าชีวิตของฉันต้องเจอความยากลำบากเจอภาระเยอะแยะมากมายเจอปัญหาหนี้สินหรืออะไรก็ตามที่รุมเร้าฉัน ตราบใดที่คุณเชื่อว่าชีวิตของคุณเป็นแบบนั้นคุณก็จะได้เล่นละครชีวิตแบบนั้นแต่ตราบใดที่คุณเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเฮ้ย ชีวิตฉันจะต้องดีขึ้นฉันยืดหยุ่น และอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันย่อมเกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามคุณยอมรับคุณเข้าใจอะครับแล้วคุณแบบเลือกที่จะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดีอะครับชีวิตของคุณก็จะเป็น ไปในแบบนั้นเช่นกันขอดูคำแนะนำหน่อยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อพระพิฆเนศครับอยากจะบอกอะไรกับชาววันจันทร์ คำแนะนำนะครับให้กับคุณ surrender ชัดเจนมากๆยอมครับยอมจำนน surrender เนี่ยปล่อย flow ปล่อยชิลไปเลยอย่างที่ผมบอกว่าคุณต้องยืดหยุ่นหน่อย ต้องยืดหยุ่นกับตัวเองต้องยืดถึงแม้ว่าคุณจะมีเป้าหมายแต่บางครั้งจักรวาลก็ทำให้เราผิดแผนได้เหมือนกันเพื่ออะไรเพื่อทดสอบความยืดหยุ่น หรือความไว้วางใจในตัวคุณ ไพ่พระพิฆเนศนะครับขึ้นมาคือเนี่ย surrender relax ผ่อนคลาย นะครับแบบ ปล่อยวางอะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างกระบวนการต่างๆมันจะเข้าที่เข้าทางได้การที่คุณไม่ปล่อยวางมันเกิดจากการที่คุณยึดติดเครียดและคิดไปก่อนล่วงหน้านั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยชาววันจันทร์ครับ